โจทย์ปัญหาตรีโกณนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาดู2คำก่อนนะครับ คือคำว่ามุมก้มและมุมเงยนะครับ มุมก้มก็คือถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีระดับสายตาตรงนี้ ถ้าเราก้มลงไปนะครับ สมมติก้มไปเท่านี้ ตรงนี้จะเรียกว่ามุมก้มนะครับ ต่อไปมุมเงย ถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้นะครับ และระดับสายตาตรงนี้ ถ้าเราเงยหน้าขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เรียกว่ามุมเงย ข้อที่1นะครับ จะบอกว่าจากยอดหน้าผาแห่งหนึ่ง มองเห็นต้นไม้นะครับ เป็นมุมก้ม 60 องศา ก็แสดงว่าก็จะมีหน้าผาอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเห็นต้นไม้นะครับ เป็นต้นนี้ มองเห็นต้นไม้เป็นมุมก้ม 60 ถ้าตรงนี้เป็นระดับสายตานะครับ ก้มลงมาตรงนี้ 60 ตรงนี้ 60 นะครับ ก็จะเกิดมุมแย้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม 60 ด้วย ตรงนี้ก็จะ 60 นะครับ โจทย์บอกต่อว่าถ้าต้นไม้ต้นนี้อยู่ห่างจากหน้าผา 10 รูท 3 นะครับ แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็น 100 รูท 3 นะครับ โจทย์ถามว่าความสูงจะเป็นเท่าไหร่ ก็ให้ความสูงเป็น x ก็ได้นะครับ แบบนี้เราก็จะมี2ด้านนะครับ คือด้านนี้และด้านนี้ที่ชื่อว่า100 รูท 3 นะครับ จะหาค่าของ x ก็สังเกตนะครับ มุมตรงนี้ ถ้าใช้ไซน์ ไซน์มันจะกลายเป็นข้ามหารด้วยฉากนะครับ ซึ่งข้ามคือ x และฉากไม่มีนะครับ แบบนี้ก็ไม่ใช่ไซน์ ต่อไปถ้าเป็นคอสนะครับ ถ้าเป็นคอส คอสคือชิด หารด้วยฉากนะครับ ชิดคือชิดตรงนี้ และหารด้วยฉากนะครับ ซึ่งฉากไม่มี เพราะนั้นก็ไม่ใช่คอสนะครับ ต่อไปดูแทน แทนเกิดจากข้าม หารด้วยชิดนะครับ ข้ามก็คือตรงข้ามมัน หารด้วยชิดกับมัน ซึ่งโดน2อันนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แทน ก็เป็นแทนของมุม 60 นะครับ คิดอยู่2กรณี จากรูป และจากตารางนะครับ ถ้าจากรูปก็จะกลายเป็นแทน 60 ก็คือข้ามชิดนะครับ ก็คือ x ส่วนด้วย 100 รูท 3 นะครับ ถ้าจากตารางแทนอยู่บรรทัดสุดท้ายนะครับ 60 คือมุมสุดท้าย ก็จะเป็นรูท 3 แบบนี้ แล้วก็จับมันเท่ากันนะครับ ก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วย 100 รูท 3 เท่ากับรูท 3 นะครับ ย้ายก้อนนี้ขึ้นไปคูณนะครับกับฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น x ก็จะกลายเป็นรูท 3 คูณด้วย 100 รูท 3 นะครับ ซึ่งรูท 3 คูณรูท 3 ก็จะกลายเป็นรูท 3 ยกกำลัง2นะครับ คูณด้วย100ยกกำลังสองสามารถตัดกับรูทได้นะครับ เพราะฉะนั้น x เดียวก็เลยตอบ 300 เพราะนั้นความสูงก็คือ 300 เมตรนะครับ ข้อที่2โจทย์บอกว่านักเรียนคนหนึ่งยืนอยู่ห่างจากเสาธงนะครับ 100 เมตร เพราะฉะนั้นก็จะมีตำแหน่งของนักเรียนนะครับ ยืนไว้ตรงนี้ ยืนห่างจากเสาธงนะครับ เป็นระยะทาง 100 เมตร ตรงนี้เป็นธงนะครับ โจทย์บอกว่า วัดมุมเงยนะครับ ไปถึงยอดเสาธงได้ 60 องศา แสดงว่าตรงนี้คือมุมเงยนะครับ 60 องศา โจทย์ถามว่าเสาธงสูงเท่าไหร่นะครับ ก็เสาธงให้เป็น x ก็สังเกตดูนะครับ เราจะยึดมุมของมุมนี้เป็นมุมหลัก ก็จะกลายเป็น ถ้าใช้แทนนะครับ ก็จะกลายเป็นข้าม หารด้วยชิดนะครับ ก็จะโดน2อันนี้พอดี เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ค่าของแทนนะครับ จะกลายเป็นแทน 60 ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็จากรูปแล้วก็จากตารางนะครับ ถ้าจากรูปแทนก็คือข้ามชิด ข้ามก็คือ x นะครับ ชิดก็คือ 100 เพราะนั้นก็จะกลายเป็น x หารด้วย 100 นะครับ เท่ากับถ้าแทน 60 จากตารางก็คือรูท3นะครับ ก็จับเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น x ส่วน 100 เท่ากับรูท3ย้าย 100 ขึ้นไปคูณนะครับ เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบ 100 รูท3เพราะฉะนั้นเสาธงสูง 100 รูท3 เมตรนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ โจทย์บอกว่าจากยอดหน้าผาสูงระดับน้ำทะเลนะครับ 150 ฟุต มองลงมานะครับทำมุมก้มเห็นเรือ2ลำนะครับ ก็จะมียอดหน้าผาอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเรือ2ลำนะครับกูให้เป็นเรือของ A และเรือของ B นะครับ โจทย์บอกว่ามองเห็นเป็นมุมก้มนะครับ ก็คือเห็น 30 และเห็น 60 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีมุมก้มนะครับ ก้มเยอะๆนะครับ 60 ตรงนี้ก็จะ 60 ด้วยนะครับ มันจะเป็นมุมแย้งกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นมุม 60 นะครับ ต่อไปก้ม 30 นะครับ ก็คือก้มไปนิดเดียว ก้ม 30 ตรงนี้นะครับ ก็จะไปเจอ 30 ตรงนี้พอดี เป็นมุมแย้งกันนะครับ เป็นมุมแย้งกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นมุม 30 นะครับ โจทย์บอกว่า ยอดหน้าผานะครับ สูง 150 ฟุต โจทย์ถามว่าจงหาว่าเรือสองลำนี้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ให้เป็น x โจทย์กำลังจะหา x นะครับว่า x เป็นเท่าไหร่ เริ่มทำนะครับ ครูก็สมมุติให้ตรงนี้เป็น y เราก็จะไปดูรูปเล็กก่อนนะครับ รูปที่ 1 รูปที่ 1 ก็จะเป็นรูปของนี้นะครับ ตรงนี้เป็น 150 ตรงนี้เป็น 60 นะครับ และตรงนี้เป็น y ก็ใช้ค่าของ tan 60 นะครับ tan 60 ถ้ามองจากรูปนะครับ ก็คือข้ามชิด ข้ามชิดก็คือข้าม แล้วก็ชิดนะครับ ก็คือ 150 หารด้วย y แต่ถ้าเกิดเป็น tan 60 ที่มองจากตารางนะครับ ถ้ามองจากตาราง tan 60 ก็จะกลายเป็นรูท3นะครับ เพราะฉะนั้นก็จับมันเท่ากัน เราก็จะได้ว่า 150 ส่วน y เท่ากับรูท3นะครับ ย้าย y ขึ้นไป ก็จะกลายเป็น เพราะฉะนั้น 150 เท่ากับรูท 3y นะครับ ตรงนี้เก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นไปดูรูปที่ 2 นะครับ รูปที่ 2 คือรูปใหญ่หมดเลยครับ 2รูปใหญ่หมดเลย ก็จะกลายเป็นครูขยับมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ 150 ตรงนี้คือมุม 30 องศานะครับ ตรงนี้ทั้งหมดก็คือ y บวก x นะครับ เราก็จะไปหาค่าของ tan 30 ก่อนนะครับ tan 30 ก็ถ้าหาจากรูปนะครับ ก็คือข้ามชิด ข้ามก็คือข้ามตรงนี้นะครับ แล้วก็ชิดคือตรงนี้ ก็จะกลายเป็น 150 ส่วนด้วย y บวก x นะครับ แต่ถ้าเกิดไปหา tan 30 จากตารางนะครับ ถ้าจากตาราง tan 30 ก็คือ 1 ส่วนรูท3นะครับ แล้วก็จับ2นี้เท่ากัน เราก็จะได้ว่า 150 ส่วนด้วย y บวก x นะครับ จะเท่ากับ 1 ส่วนรูท3หลังจากนั้นเราก็ทำการคูณไขว้นะครับ ย้ายก้อนนี้ขึ้นไป แล้วก็ย้ายก้อนนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ว่า 150 รูท3เท่ากับ y บวก x นะครับ เสร็จแล้วโจทย์ต้องการถามว่า x เป็นเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เราก็ดูเลย เราต้องการหาค่า x เพราะฉะนั้น x ก้อนนี้นะครับ x ก็จะกลายเป็น 150 รูท3ลบด้วย y นะครับ แต่ y เราได้มาแล้วนะครับ ตรงนี้ จากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแอบมาคิดดู ก็จะกลายเป็น 150 หารด้วยรูท3เท่ากับ y นะครับ ถ้าคูณคอนจูเกตเราก็จะคูณด้วยรูท3กับรูท3นะครับ ก็จะกลายเป็น 150 รูท3หารด้วย 3 ซึ่งตัดกันก็จะกลายเป็น 50 รูท3นะครับ เท่ากับ y แล้วก็เอา y ตรงนี้นะครับ กลับไปแทนค่าในนี้ เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบ 150 รูท3ลบด้วย 50 รูท3นะครับ 150 ลบ 50 ก็เหลือ 100 นะครับ แล้วก็ลอกรูท3มา เพราะฉะนั้นเรือห่างกันอยู่ทั้งหมด 100 รูท3ฟุตนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ